เอาล่ะภายในคลิปนี้เราอยู่ในการในเกม Roblox นะฮะ map ที่มีชื่อว่า Forsaken นะ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ผมเข้ามาเล่นเลย คือผมไม่คิดจะเล่นมันจนกระทั่ง กูไม่มีคอนเทนต์จะลงคลิปอะไรไม่ออกแล้วเออ เลยเห็นเกมนี้มานานแล้วเขาเล่นกันบ่อย เออ เลยลองมาอัดคลิปเล่นบ้างอ่ะ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง คืออันนี้ผมแอบไปเล่นครั้งแรกแล้วนะ คือผมเข้าเกมปุ๊บมันให้ผมเล่นเลย คือตอนแรกผมว่าจะไม่เล่นแล้วนะ แต่เข้ามันเข้าเกมปุ๊บให้ผมเล่นเลย อะไรวะเนี่ย คือคนชื่อเกเอ้ยไม่ มันเป็นฆาตกร เฮ้ย คือตอนเริ่มต้นมาเราจะได้เป็น noob เหรออ๋อ มันมี skin ตัวละครนะฮะ ซึ่งมันจะใช้ได้แค่ น่าจะใช้ได้แค่ skin ตัวละครโอ้ยผมเจอฆาตกรแล้ว มันมันมันอยู่นู่น มันอยู่นู่น ผมต้องหลบ ผมยังไม่เจอเครื่องปั่นไฟเลยเนี่ย generator แต่มันอยู่แถวนี้ว่ะ ออกไปมันมีโอกาสเห็นผม กลัวอะไรวะอ้าววิ่งดิ วิ่งดิ นี่ เพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อน เพื่อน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 ฆ่าเพื่อนอย่าฆ่ากูอย่าตามมาอย่าตามอย่าเห็นกูขลอง ไอ้เหี้ยเชี่ยเชี่ยเฮ้ย กูเกือบตายแล้วไหมล่ะเฮ้ยเพื่อนเพื่อน generator มันมีโคตรหลายอันเลยเนี่ยไม่ไม่เสร็จอะ generator ปั่นไปได้สามตอนนี้เหลือสองละต้องปั่นเครื่องปั่นไฟอยู่อีกสองอะผมยังปั่นไม่ได้เลยโดนไล่ตบก่อนรอไว้รอไว้ มึงรอไว้แบบนั้นแหละแล้วกูจะไปตบตีนายมันเห็นกู อุ้ย แอปเปิลโคลาโคลากูทำอะไรกดผิดกดทำให้ตัวเองเป็นหินเฉยเลย อย่าเพื่อนเพื่อนล่อไว้ไอ้ห่าเพื่อนกูตายกูกูคงไม่รอดอะ สภาพนี้เพื่อนกูตายกูก็ตายเหมือนกันแอบเรียบร้อยเรียบร้อยกูตายเรียบร้อยกูกูวิ่งกูก็ตายเหมือนเดิม เฮ้ย ชีวิตน่าอนาถจังเลย มองหน้าตัวเองก่อนตาย เอาเอาอะไรของมันตีไม่โดนนี่ อ่าเรียบร้อยกูตายขอเก็บขอเก็บอันสุดท้ายนี่แน่ เป็นไง เป็นไงเอ้ยรอดไหมรอดไหมอ่าเรียบร้อยกูโดนฟันขี้แตกหัวขวด ตัวที่ผมเล่นก็คือ โนครับผม เป็น เป็นคนขายไก่ทอดไหม เฮ้ยไม่เป็นปีศาจดิก็ปีศาจปีศาจอืมอ่า อืมอ่ากดเล่นไงวะเอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ย ใครจะเป็นติโทโทถังอามานิโกยนี่ไงเพื่อนปลอดภัยนะ ปุ๊บปุ๊บป๊าบ เอาโว้ยไอวีเนย อ้าวมันไม่ได้เรียบร้อยโอ้กูตอนแรกผมคิดว่าครั้งเดียวนะแต่แม่งกูต้องปั่นประมาณสี่ห้ารอบกูเลยเวนเลย โอเคเพื่อนกำลังทำอยู่งั้นไปทำมันเหนือแล้วกัน เฮ้ยโคตรคือตอนแรกผมคิดว่าปั่นรอบเดียวโอเคต่อรอบเดียวได้อันนี้ต่อสามสี่รอบโคตรนาน ผมต้องหลบจาก ไอตัวตัวอันตรายก่อนตัวอันตรายเดี๋ยวมันเจอกูกูตายห่า นั่นไงอยู่ตรงนู้น อย่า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 มาอีกกูเลยพีท เกมนี้ก็ต้องเอาชนะไอ ไอตัวเชี่ยนั่นได้ โอเคกูไปแล้วโอ้โหเอ้ยเรียบร้อย เฮ้ยมีคนมาทำไว้ตรงนี้แล้วดีที่ ดีที่มีคนมามาทำไว้ตรงนี้ถ้างั้นทำอีกนานแน่เลยอ่ะพี่มันมีคนมาทำไว้นะไง ตอนนี้ยังรอดสี่คนอยู่ยังไม่มีใครตายนะ นี่โคตรเก่งอะครับผม เราเราไงต่อ นั่นสิแล้วไงต่อ กูกูหลบดีกว่านะกูหลบดีกว่านะฮะ กูขอไม่ไปเผชิญหน้ากับตัวประหลาดนั่นแล้วกันเดี๋ยวกูตายอ่ะ ตายหาตายหงก้งคง เพราะตอนนี้มันเครื่องปั่นไฟเสร็จแล้วถ้าผมเผชิญนี้ก็ ก็ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงละเออ จะโง่ขนาดไหนถ้าไปเผชิญหน้ากับมันอะ เร็ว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 เรา เอ๊ะประตูทางออกมันมีประตูทางออกอยู่นะเราเราเอ็นเราเอ็นอิน เราเอ็นอิน เพื่อนเพื่อนเพื่อนกว้าว เชี่ยอย่าเลยอย่าเลย ส้นตีนตามกู กูกินเป๊ปซี่โคลาอ้าว อืมอืมอืมปลาเต้บ๊ายบายเจอกันเพื่อนเจอกันไอเวน ส้นตีน อย่ามาตามกูเลยแล้วกูต้องไปไหนอะ แล้วกูต้องไปไหนต่อ เพื่อนกูต้องไปไหนต่อวะ อันนี้ผมไม่รู้จริงนะเนี่ยคือผมต้องไปไหนต่อกินพิซซ่ายำๆ กินพิซซ่าทำให้ผมล่องหนโคตรเจ๋ง พิซซ่ามีสรรพคุณอย่างนี้เนี่ย เอ้ยไม่ใช่พิซซ่าหรอไม่ไม่ไม่ใช่พิซซ่านี่วะตอนแรกคือพิซซ่า กูอยู่คนเดียวแล้วกูต้องไปไหนอะ กูต้องไปไหนบอกกูทีบอกกูทีเกม อืมต้องไปไหนวะ ผมต้องไปไหนอะไม่รู้กูวิ่งกูกูต้องรออีกหนึ่งนาทีนะโอ้โห เฮ้ยปั่นไฟเสร็จแล้วก็ต้องรออีกอีกนาทีไอเวน ว้าวว้าวอย่าทับเลย ไอ้ส้นตีน ส้นตีนแน่แน่ฮันแน่ฮันแน่ตามกูตามไม่ทันตีฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่โอเคกูขอโทษกูขอโทษกูไม่น่าเล่นกับมันเลย โอ้ยโอ้ยกูรู้อยู่กูเหลืออยู่คนเดียวชีวิตเราอยู่คนเดียวไม่ไม่มีใครไม่ตามใครเลยตามกูคนเดียวกูจะตายโอเคกูกูรู้ชะตากรรมในข้างหน้าแล้วนะโอเคกูตายเป็นที่เรียบร้อยเอื้อโดนจกไส้ตกพุงกูตายผมอยากรู้ว่าอาชีพอะไรมันทำอะไรได้เอ้ยผมอยาก ราคาห้าร้อยทุกตัวตอนนี้กูมีอยู่สามร้อยอ่ะสามร้อยตัว ราคาถูกสุดคือห้าร้อยนะกูซื้อไม่ได้สักตัวนะเฮ้ยสวยเครื่องปั่นไฟอยู่ตรงนี้อีทางนี้เลย เร็วเร็วเร็วโหไกลเลยไกลเลยเชี่ยเอ้ยกูไม่ได้มือไวด้วยเออเออเออ ไอ้ มันตัวเล็กเวนแต่มันแบ่งเป็นทีมเกมนี้มันมีแบ่งเป็นทีมด้วยเหรอ เวนเอ้ยผมผมเพิ่งรู้เนี่ยเกมนี้มีการแบ่งเป็นทีม เชี่ยเมื่อกี้กูไม่รู้กูกูเดินกูแบบโอเคคิดว่าตัวนั้นปลอดภัยแบ่งเป็นทีมเฉยกูเกือบตายกูโดนตีเลยเมื่อกี้ไอ้เวนอย่าตามกู เอออ่ะเอาเข้าไปเอาเข้าไปกูโดนลุมละกูโดนลุม เอ้ยกูบูทบูสตัดมึงอืมอืมกูตายเดี๋ยวกูก็ตายเหี้ยป่ะ ไม่รู้ว่าว่าอ่าอ่ากูโดนอยู่วิญญาณไอ้เสื้อโดนกระชากเตะหัวหัวหัวหลุดเลย เอาเป็นว่าตอนนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะที่ผมจะเล่นเพื่อน เพื่อน เพื่อนอยู่ด้วย อย่าอย่าหนีอย่าทิ้งกันไปเลยกลัวเราตายอีก เฮ้ย ขอเม็ดขึ้นมา อ้าว ใครมันโยนหินใส่วะอ๋อฆาตกร เร็วเร็วเร็วมึงชักช้าจังวะอ๋อโอเคกูโดนต่อยเฉย เฮ้ยอย่ามาต่อยกันดิฮะชอบหาเรื่องคนอื่นหรอคนส่งพิซซ่าก็ต่อยคนไม่เป็นคนยังไม่เจอเครื่องปั่นไฟนอกจากนั้นเลยโอเคอันนี้เสร็จละนั่นเสร็จละตอนนี้เครื่องปั่นไฟครบแล้วเหลือแค่เอาชีวิตรอดนะฮะ เอาชีวิตรอดได้ก็นี่คือจบเลย แต่ไม่รู้จะเอาชีวิตรอดได้ไหมกูกูกากอยู่เฮ้ยอย่าอย่ามายุ่งกับกูเพื่อนกูกลัว อย่ามายุ่งกับกู มึงไปไหนก็ไป อย่ามายุ่งกับกูมึงไปไหนก็ไป ไอคนสายพิซซ่าอืม กูยิงแต่กลัวอยู่คิดว่าผี อุ้ยชิบหายถูกสโลสอง กลัวอย่ามายุ่งกับกูกดตัว อี เพื่อเพิ่ม speed นะเอ้ยเจ๋ง คนขายพิซซ่าเจ๋งนะ อืมมันเพิ่ม speed ได้เพราะมันขับรถบ่อยไงเออขับรถไปส่งพิซซ่าบ่อยไง โคตรเจ๋งผมคิดว่าไม่น่าเกลียด เย่ชนะแล้วโคตร easy ครับผมเออรอบนี้ easy มาก ไม่คิดว่าอะไรมันจะ easy ขนาดนี้นะ โอเคครับถ้างั้นสำหรับ map Forsaken ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เออถามว่าสนุกไหมก็สนุกอยู่นะเออเป็น map ที่ตอนแรกไม่คิดจะเล่นแต่ไม่มีอะไรเลยมาเล่นดีกว่า